ITR CHANNEL.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ PP.MAT นะคะ แอนค่ะ
ฟ้าค่ะ
ค่ะ วันนี้ก็จะมาแนะนำให้เพื่อนๆรู้จักระหว่างหินสังเคราะห์กับหินเทียมนะคะ ว่า2ตัวนี้มีข้อแตกต่างกันยังไงบ้างค่ะ ค่ะ ก็หินสังเคราะห์กับหินเทียมนะคะ ที่เขาเอามาใช้ทดแทนหินธรรมชาติอะค่ะ เพราะว่าหินธรรมชาติอะมันจะมีรูพรุน มันไม่ได้รูปลักษณ์ที่เขาต้องการ เราก็เลยเกิดการเอามาทำเป็นหินสังเคราะห์ขึ้นมาเพื่อให้มันสามารถใช้ประโยชน์ได้ง่ายขึ้น น้องฟ้าคะช่วยแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักหน่อยว่าหินสังเคราะห์มันเป็นยังไง แล้วก็หินเทียมเป็นยังไงค่ะ
ค่ะ หินสังเคราะห์นะคะเป็นการนำพลาสติกอะค่ะมาขึ้นรูปนะคะ ซึ่งพลาสติกเนี่ยก็จะมีหลายชนิดแล้วก็หลายประเภทนะคะที่นำมาขึ้นรูป แต่ว่าประเภทที่ดีที่สุดก็คือเป็นการนำอะคริลิกแท้ 100% นะคะมาขึ้นรูป ข้อดีของการใช้หินสังเคราะห์นะคะ ก็คือสามารถขึ้นรูปได้ตามรูปแบบที่ต้องการค่ะ ดัดโค้งได้แล้วก็ไม่มีรอยต่อค่ะ ค่ะ แล้วก็หินเทียมนะคะ เป็นการนำหินธรรมชาติอะค่ะมาบดแล้วก็อัดกับไปเป็นแผ่นนะคะ โดยมีเรซินนะคะเป็นตัวผสานค่ะ ข้อดีของการใช้หินเทียมนะคะ ก็คือมีความสวยงามยังคงความเป็นธรรมชาติอยู่ แล้วก็มีเนื้อหินนะคะจากธรรมชาติค่ะ ลวดลายก็คือยังคงความเป็นธรรมชาติอยู่
ค่ะ หินสังเคราะห์นะคะ ส่วนใหญ่เขาก็จะไปทำเป็นพวก top เฟอร์นิเจอร์ต่างๆ top ครัวค่ะ ส่วนตัวหินเทียมนะคะ เขาก็จะไปปูพื้นปูผนัง หรือว่าไปตกแต่งหน้าลิฟต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะประมาณนี้ ค่ะ ก็วันนี้ก็มีเคล็ดลับมาบอกเพื่อนๆเท่านี้ หวังว่าคงจะมีประโยชน์กับเพื่อนไม่มากก็น้อยนะคะ แล้วก็ในส่วนของคลิปหน้าจะมีอะไรก็ฝากเพื่อนๆติดตามกันด้วยนะคะ
ค่ะ วันนี้ก็ขอจบเกร็ดเล็กๆน้อยๆเพียงเท่านี้นะคะ หากอยากทราบว่าอาทิตย์หน้านะคะ เราจะมีเรื่องอะไรนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดติดตามกริ๊งกริ๊งกันด้วยนะคะ ที่ช่อง ITR CHANNEL นะคะ หรือเพื่อนๆอยากจะให้นำเสนอเรื่องอะไรนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้ค่ะ วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ